ไม่จำนะไม่ลองกินก่อนวะ
ตอนนี้อยู่ที่เจ๊แร่นะฮะ เจ๊แร่ใช่ไหม
เจแร่เจแร่
เจ๊แร่หล่มสัก
นี่ไง เจแร่เนี่ยขยุ่มเจแร่
นี่ นะ อ๋อ นี่ไง ร้านขนมจีนเสวยขยุ้มเจ๊แร่หล่มสัก ไหนมีอะไรให้กินบ้างวะ
เอาเปิดเลยเปิดหม้อเลย
นี่ น้ำยา อันนี้อะไร
เปิดหม้อให้หมดเปิดหม้อ
อ๋อน้ำยากะทิ
อืม
โอ้นี่มีน้ำยาอะไรมั่งผมรู้นะ
อืม มีน้ำพริก
อ๋อเขามีน้ำยาตั้งให้อย่างนี้เลย
น้ำยาใต้น้ำพริกเพื่อน
โอ้
นี่แกงป่า
อันนี้อะไรแกงป่า
น้ำป่า
อืม
นี่ขนมจีน ตอนนี้ไม่บีบแล้วมาสาย
อันนี้ผักนะ
มาบ่ายเขาไม่ทำแล้ว
อันนี้ผัก
อันนี้คือน้ำยาอะไรนี่
เดี๋ยวแป้งหมดเลย มันจะเป็นสมุนไพร
ผัก
เหรอ
สมุนไพรเหรอ
แล้วผัก อันนี้ผักใช่ไหมฮะ
น้ำยา
อืม
หยิบได้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วขนมในมือตั้งเต็มขนมเทียน
ขนมเทียน
ขนมเทียน
<laughs> ขนมเทียนได้กิน อันนี้น้ำยาอะไรวะ
อันนั้นน้ำยาใต้ค่ะ
น้ำยาใต้แล้วเนี่ยครับ
อันนี้เป็นน้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
น้ำพริกอ่ะ
แล้วเนี่ย
แกงน้ำพริก
อันนี้น้ำยากะทิ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางใต้เขาเรียกน้ำพริก